คือเก่ายังความแจกคือเก่าบ่ลายนะ
พร้อมแจกคือเก่า
อืมแจกคือเก่ายังบ่หยุดจนกว่าเจอคนมาล็อกใจผู้อยากสิอยู่เนาะ
แม่น
ตอนนี้ยังบ่มีคนดอกอยู่ตอนนี้ ไปทางไหนเด้หนุ่มๆกะเนาะ คือว่าสาเหตุนั่นไหนคือว่าอะไรลายขึ้นสแกนตอนนั้น สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวาสนาเพื่อสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนเวลา บ่ายๆมานี่เนาะเมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาหาทางสาวเตขึ้นมาอัปเดตสาวเตเนาะยังบ่ทันได้ถ่ายทำขึ้นแล้ว ยังบ่ทันได้มาอัปเดตกันจ้าเธอเป็นจังไดเด้เรื่องของหัวใจขึ้นเนาะที่เปิดใจไปแล้วนั่นก็คือว่ามีหนุ่มๆมาจับจองมาคล้องหัวใจขึ้นแล้วหรือยังเนาะจังใดก็เข้าไปสอบถามโอ้ร่มเบิ่งขึ้นว่ามีหนุ่มๆเข้ามาแล้วหรือยังถ้ายังบ่มีทาง เอฟ ซี สาวาสนาก็รอ รุ่นรอส้มต่อไปอีกว่าจังใดถ้าบ่มีคนคล้องก็รอจองเข้ามาได้อีกเนาะปะกสิบ่ยังไลเข้าไปทักทายสบายดีทางสาวโสดหรือว่าสาวเตเฮาเลยเนาะสบายดีเด้
โดย
อ
โดยสบายด
สวัสดี
มื้อนี้ก็ได้มาหาทางสาวเตเนาะ
ี โดย
หลังจากที่ว่าบ่ได้มาอัปเดตขึ้นก็โดนนานเนาะก็แต่เปิดใจมาซั่นๆเนาะ
แม่น
เป็นได้ไดเนาะเปิดใจมาครั้งแรก
จ้ะ มัน
มีอยู่ว่าคนมาคุยอ่ะ
ก็มีอยู่
อืม มีค่ะคือสิบลายปานใดดอกเบิ่งเลย
แม่น
เพราะว่าทางอันลายขึ้นแตะกอนผิดพลาดเนาะสแกนบ่ค่อยได้เนาะ
บ่หลาย
วันนี้ก็เลยสิเอาไม้วันนี้เอาไม้แล้วก็เมื่อให้ทาง เอฟ ซี สแกนเขาไม้ต้องเบิ่งเพราะว่าเปิดใจมากอ่ะ มีแบบแบบคนจริงจังนะมีแต่บ่
ยังยังบ่มี
บ่มี
ยังบ่มีเนาะ วันนี้โอกาสนี่ก็เอาไม้บัดนี้สิหาคนจริงจังแล้วบัดนี้เพราะว่าสิเอาลายเมื่อให้แจ้งๆบัดนี้สิได้ลมกับหนุ่มๆเต็มที่เนาะ
เดี๋ยวสิบ่ได้อีกเนาะ
แม่นอยู่ เพราะว่าเอาเมื่อชุดก่อนนั่นกับผิดพลาดทาง ทีมงานเขาเองมันนี่เอาไม่เป็นอะไรบ่ได้ไปทางไหนบ่มันนี่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกก็บ่ได้ไปเลย
บ่
กินข้าวกินน้ำกันนะบ่มันนี่
กินแล้ว
<laughs> คืองามคนเก่าเนาะคนเดียวนี้เนาะ <laughs> คิดว่าเสียงรถใหญ่กับเสียงดังๆเนาะ
อะไรจะ มาจะลงน้ำ
คิดว่าอันมีความหักกำลังอันหวานชื่นแต่นะ
ซี่กัน
ดีกว่า
ซุมื้อนี่ก็ยังคือเก่าเนาะ
แท้ก็ยังบ่ทันมีไผ
อืมก็ยังเปิดคือเก่ายังความแจกคือเก่าบ่ลายนะ
พร้อมแจกคือเก่า
อืมแจกคือเก่ายังบ่หยุดจนกว่าเจอคนมาล็อกใจผู้อยากสิอยู่เนาะ
แม่น
ตอนนี้ยังบ่มีคนดอกอยู่ตอนนี้ ไปทางไหนเด้หนุ่มๆกะเนาะ คือว่าสาเหตุนั่นไหนคือว่าอะไรลายขึ้นสแกนตอนนั้น โทรศัพท์รุ่นเครื่องเก่าเจ้าอะเครื่องนี้บ่คือจังได
เครื่องใหม่ตัวนี้ เครื่องเก่า
อืม มันยากเรียนยากตอนนั้นเนาะ อันนี้เครื่องใหม่บัดนี้เซ็ตจืดๆๆเด้อบัดนี้ สเตย์ก็ยังทำงานให้เก่าหันบ่โรงงานบ่
ทำงานคือเก่า
อืมยังบ่ได้ออก
เรียกคือเก่า
ได้พักอยู่บ่บุญห่อเขานี่
พัก
อืมขึ้นยุดให้จักมือขึ้นพักให้นะ
ไป หยุดให้มื้อเดียวนะ
อืมหยุดมื้อเดียว
เพราะมื้อที่ลงใส่บาตรบ่
ก็ดีอยู่เพิ่นหยุดให้เนาะพอได้ลงทำบุญเพื่อสิได้กันเจอผู้ว่าว เปิดใจก็ให้เจอคนที่ฮักจริงนั่นแหละเนาะ น้องพ่อสิถามหยังเพิ่นบ่เพราะน้องพ่อยังบ่เคยมาถ่ายถามเบิ่งดู
ทางน้องพลอยก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าได้มาหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
เลย
สำหรับแรกก็สิขอถามเอื้อยเพิ่นเนาะว่าเอื้อยเพิ่นนี่ก็มีชื่อว่าจังใดเนาะ
ชื่อแต่
อายุเท่าใด
สาวเจ็ด
อายุยี่สิบเจ็ดปี
แม่น
ทางเอื้อยนี่ก็เป็นสาวโสดเลยแบบหรือว่าเคยมีครอบครัวมาก่อน
สาวโสด
แบบสาวโสดบ่เคยมีเลย
บ่มี
ทางน้องพลอยก็สิถามใหม่ไปเลยเนาะเพราะว่าก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
เลย
คือทางเอื้อยนี่ก็เฮ็ดงานอยู่ไส
โรงงานนิคอน
อ๋อโรงงานนิคอน ทางเอื้อยนี่ก็เปิดใจมานานแล้วบ่นี่
ถึงบ่เดือน เดือนปลาย
ประมาณเดือนเดือนเนี่ยเออ
ประมาณเดือนเดือนปลาย
แต่ก็ยังบ่ทันเนาะมีหนุ่มๆมาเข้ามาโอบมาลมก็พอมีอยู่บ่
กับมีอยู่แต่ว่า
ก็ยังบ่แม่นเนาะ
แม่นยังบ่แม่น
ยังแบบว่าก็ยังบ่ทันได้จริงใจเนาะ เพิ่นเองบ่จริงใจหรือสาวเตบ่จริงใจกับเพิ่น
เจ้าบ่นั่นก็ปิดไว้ทัน
ที่จังได
เขาบ่จริงใจ
คิดว่า
ทำจริงใจก็มาขอแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้ยังปล่อยให้อันลอยอยู่ยังบ่ให้อันมายุบยึดใจอยู่ก็เลยยังถือว่าเพิ่นยังบ่จริงใจซะ ใช่สิออกพรรษาได้ได้สเตหาเด้อเนาะเนี่ยครู เปิดมา
กำลังส่วนหลายก็กำลังส่ำนี้อะเนาะกำลังหาสร้างครอบครัวเนาะ
เลย
พอดีเลยเพราะว่า แบบเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะแต่ว่าส่วนหลายหากบางที
อืม
แบบส่วนหลายหากสิมีก่อนกว่านี้ก็มีหากแต่ทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็บ่เคยมีครอบครัวจักเทื่อเนาะ
แม่น
เป็นสาวโสดเลย
ยังบ่เคยมี
เลย นั่นแหละน้องพ่อบ่ถามบ่ว่าเพิ่นต้องการอายุเท่าไรผู้บ่าวนะถามเบิ่ง
แล้วทางเอื้อยก็ต้องการแบบผู้บ่าวอายุเท่าใดจั่งใดแหน่นี่แบบรับอายุเพิ่นขึ้นได้อะนะ
อืม ประมาณสี่สิบฮอดหกสิบปลายเนี่ย
อืมฮอดหกสิบปลาย
สี่สิบ
แต่บ่เอาเจ็ดสิบเนาะ
โดย
<laughs> อยากเขา
เฒ่าโพดเจ็ดสิบอ่ะเนาะ
เลี้ยงเขาอีกแม่น
โดยแล้วคือความมักส่วนตัวนี่คือมักทางฝั่งลายหลายกว่าหรือว่าทางฝั่งใดก็ได้
ทางใดก็ได้ บ่จำกัดคือกัน
แบบบ่ บ่จำกัดฝั่งใดก็ได้เบิดขอแค่จริงใจเนาะ
เจ้า
เลย หุ่นห้อยหน้าตาสเปค
<laughs> สเปกมีบ่สเปก
มีอยู่บ่
มี
จะมีสเปก
<laughs> แบบใด
ก็มีอยู่
แต่สเปกที่แบบเอื้อยมักนี่คือแบบใด
ก็ สิว่าบ่จ่อยนะ
บ่
อ๋อ
แบบสูงก็บ่บ่บ่เตี้ยนะ
บ่จ่อย
อ๋อ
สูงต้องสูงไว้ก่อน
เอาพอดีงาม
คนคนหูสูง
บ่สูงเกินนะประประมาณแมตรหกสิบปลายนี่ก็โอเคแล้วผู้ชาย
อ๋อ เมตรหกสิบห้าคือว่าเมตรเจ็ดสิบก็โอเคอยู่เนาะ
แม่น
แม่น
แต่ก็ก็สิอวบๆทางเนาะ เจ้าอะไรเพิ่นก็บ่มักเพิ่นก็มักคนผู้ชายที่ว่าคนอวบหน่อยนึงเพิ่นว่า
เก็บไว้บ่
ก็ดูดีเนาะ
โดยนี่ก็เป็นสเปกของเอื้อยเพิ่นเนาะ
เก็บไว้อยู่ เก็บไว้อัน
โดย
นั้นเป็นแรงบันดาลใจบ่หรือว่าเก็บไว้เตือนใจ
ส่วนเจ้าได้จากความหนักนะความสูงเจ้าเท่าไรความสูงเจ้า
เมตรหกสิบเอา
เก็บไว้ก็ไม่ถือเลย สูงร้อยหก
อ่า
น้ำหนักประมาณ
สิบเนาะ
ห้า
เละ
ห้าสิบ เจ็ดห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดนี่
อืม
มันเป็นตลาด
แหละ
แต่ยังสูสีกันกับอันน้ำหนักกับคือความสูงเนาะ
ตลาด
แสดงว่าหุ่นนี่กำลังหุ่นอวบดูดีเนาะซ้ำนี่นะ
แม่นบ่จ่อยบ่หยังเนาะอวบๆเพิ่นสาวอวบมีน้ำมีนวล
แม่น ตาอวบ หุ่นก็ถือว่าบ่เตี้ย
แม่น
อืม เฮ็ดงานกล้องนี่แบบไรอันแบบ
เอ๊ะตัวนี้
เงินเดือนออกแบบใดสาวเงินเดือนนี่ ออกเป็นบิ๊กบ่จังใด
ออกออกเป็นวิก
อ่า
เงินเดือน
ออกเป็นบิ๊ก บิ๊กหนึ่งออกเทื่อหนึ่งสิบห้าวันที่สิบห้าบ่จังได
วันที่เก้าหาวันที่ห้า ออก
อืม
เดือนหนึ่งจะได้ออกสองเทื่อ
อืม แบบไรถ้าครอบครัวก็ยังได้ซื้อกินอยู่ว่าเขาวคือจังได
ก็ได้ซื้อ
ได้ซื้ออยู่คือเก่าเนาะ
อ๋อทางเอื้อยนี่ก็บ่ได้เฮ็ดนาบ่
เฮ็ด
อ๋อแต่ว่าข้าวบ่กุ้ม
เฮ็ดแต่บ่คุ้มเนาะ เลย บ่คุ้มกินตอนนี้ อืม นั่นแหละสาเหตุที่เพิ่นนั่นนั่นเนาะ เปิดใจรอบที่สองนี่ก็ต้องให้
ต้องให้เจอแหละเนาะ
หนุ่มๆต้องเจอบ่านี้เนาะรอบแรกมาอัปเดตแล้วนี่ยังบ่เจอ
แต่รอบต่อไปอาจสิมีเนาะ
เลย
หรืออาจสิเป็นรอบนี้ก็ได้อาจสิบ่แม่นรอบต่อไปเนาะ
เลย มีโอกาสบ่ค่อยมีโอกาสได้ได้มาเจอกับเจ้าเนาะเพราะว่าเจ้าก็บ่ค่อยว่างเนาะ
แม่น
แม่
ทำงานตลอดน้อยนัก หาหนุ่มๆอยากมาเล่นมาอย่างนั้นไม่ทราบแบบใดเจ้าก็สิมีเวลาให้ ต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
มี
ก็ต้องบอกล่วงหน้า
แม่ก็ต้องได้บอกล่วงหน้า
อืม ก็เพื่อบอกคำบอกล่วงหน้าเพื่อสิลางานได้อย่างเนาะหรือว่าบ่ลาก็สิได้ออกมาหาช่วงเที่ยงช่วงหยัง
แม่
ได้เขียนไว้ออกนอกบ่คำจังไรคำว่า
ได้เขียน
อืม
คันว่าสิออกไปนอกก็ได้เขียน
อืม ต้องเขียนออกมาออกมานี่ก็ถือว่าไล่จักชั่วโมงได้
มันก็ เกี่ยวกับอันนั้นเราสิอันนั้น สิออกมาแหละแบบ
อ่า
เราสิออกมาโดนส่ำใดเราครอบหัวหน้าก่อน
เขาก็ครอบเพิ่นบานไปบ่ทันหรือมาบ่ทันมีธุระจำเป็นเนาะ
แม่น แม่น
โดย
อืม
คือทางเอื้อยนี่ก็เฮ็ดงานนี่นี่โดนนานแล้วบ่นี่
เจ็ดสิงหา
โดนแล้ว
ก็ฮอดบ่ปี
โอ้
กาย
กายอีก
ก
แม่
ส
ก็คือว่าเฮ็ดมาโดยตลอดเนาะ
แม่น
นี่ ก็คือว่าหนุ่มในต่างประเทศยังบ่ได้เคยคุยบ่
ฮะ
คือมีแต่คุยแต่หนุ่มหนุ่มไทยกับหนุ่มลาวส่วน
หนุ่มไทย
แต่ว่าทาง
กับหนุ่มลาว
หลายหนุ่ม
ต่างประเทศนี่ยังบ่เคยแม่นบ่
แม่น
อืมแต่ยังบ่ทันได้เคยลองคุยเบิ่งเนาะ หนุ่มไทยน่ะมีแล้วเนาะคุยลองเบิ่งแล้วเนาะ
เจ้า
เป็นจั่งใดที่ใส่ใส่คอแบบก็เพิ่นก็เว้าดีอยู่บ่ที่ผ่านมาน่ะ
ก็ว่าดีอยู่
เพิ่นก็เว้าดีเพิ่นก็บ่ได้เว้าให้หรอกเนาะ <laughs> นั่นแหละสาเหตุที่ว่าอันหักแต่ว่าหักก็เว้าปกติเว้าให้เกียรติอยู่ล่ะว่าเพิ่นเว้ากะ
แม่นก็ให้เกียรติ
ส่วนหลายน่ะอายุเท่าไรที่เข้ามา
เอาอะไรเปลี่ยน
ประมาณสี่สิบแล้วก็ห้าสิบ
เว้ย
อ่าประมาณรุ่นใหญ่รุ่นน้อยเนาะ
ฮะ เอาพวกนี้กูไปไหน
สำหรับเอื้อยที่ได้ลองโอ้ลมเบิ่งก็แบบรุ่นรุ่นนี้ก็โอสำหรับเอื้อยนี่โอเคอยู่บ่
นี่คลิปนี้นะฮะมามองกองอย่าง
แบบอายุเราบ่
แม่นแบบโอเคอยู่บ่คุยได้คุยกัน
ก็ คันประมาณนี้ก็ก็ได้อยู่
แต่ว่าหากยังบ่ถึงขั้นว่าเป็นคนที่แม่นเนาะ
แม่น
ก็หาต่อไปอีก
เลย
<laughs>
เทื่อพ้อเนาะ
เลย วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสีเอาเพชรเอาอันนั้นเอาบ่ได้เจ้าบ่ได้เด่นเพชรเนาะเจ้าเด่นตะไลบ่
แม่นมีแต่ลาย
เห็น คือเด่นตะไลใช่ได้เอาลายมาแจกให้ไหมบัดนี้ได้แน่นอนหนุ่มๆยิงเข้า
บ่ผิดพลาดแน่นอน
ยิงเข่าปังแน่นอนบัดนี้ <laughs> พวกกันนี่ยิงเข่าก็ยังบ่ปังเนาะ
<laughs>
<laughs> ให้กูยิงไปทางนี้เนาะยิงปังขึ้นมา ตอนแรกนี่สิใช้สิเมื่อว่านบ่กินข้าวกินน้ำเฮ็ดหยังกินข้าว
แม่น สิเมือบ้านหาซื้อเครื่องแหล้ว ลงใส่บอกใส่บาตร
อ่าซื้อเครื่องไว้เฮ็ดข้าวต้มมกแล้วเนาะ
เตรียม เฮ็ดข้าวต้มอือ แม่น
ทำเฮ็ดเทื่อละเทื่อในก็เฮ็ดหลายได้เนาะเพราะว่าครอบครัวหลายคนลงใส่บาตรก็ต้องใช้ใช้หลายเนาะ
อืม
ลงวัดชาวบ้านก็สิคือกันนั่นแหละซื้อเครื่องซื้อของลงทำบุญทำทานกันเนาะ
แม่นเตรียมเฮ็ดขนมเนาะ
เลยมีแต่ไปก็ไปได้ทำบุญนำ <laughs> หาเปิดเป็นเจ้าสาวโสดแท้วะไปทำบุญกันนะวะ นั่นแหละทั้งหนุ่มๆทั้ง เอฟ ซี เนาะอยากคุยอยากทักทายเขามากะทักทายได้เด้อเนาะทางสาวาสนากับน้องพลอยกะ พร้อมแจกให้เพชรไลน์กันเนาะน้องพลอยเนาะเพราะว่าจะได้ให้ขึ้นเขามาฮู้จักกันหรือว่าจังใดก็ว่าไปเพราะว่าขึ้นกับอายุซ้ำนี่ก็ถือว่าขึ้นพร้อมสร้างครอบครัวร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
แม่น โดยแม่น
แม่น
ขึ้นพร้อมสร้างครอบครัวแล้วเพราะว่า
โดย
อายุขึ้นก็ถือว่าพ่อกำลังสร้างได้ซ้ำนี่เนาะ
แม่น
ครับไปก็นี่จังไรสีบออัน ได้อีกเนาะ เป็นไงน้องพลอย
โดยก็สิได้ลำลาเอื้อยเพิ่นแหล้วเนาะมื้อนี้ก็ได้เข้ามาทักทายสบายดีทางเอื้อยเพิ่น ทางน้องพลอยนี่ก็มาหาเอื้อยเพิ่นนี่ก็แม่นเป็นครั้งแรกเนาะทางอาน้องพลอยนี่มาแม่นจักเทื่อแล้วนี่
เถื่อเสือที่สองนี่
ครั้งที่สองเนาะแต่น้องพลอยมาเป็นครั้งแรก
โดย โดย
จั่งใดก็สิได้ขอตัวลำลาเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะ
เพราะว่าข้าวเมื่อเอิญสิไปตลาดแดงเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นเตรียมของเนาะ
เจ้า
เจ้าก็สิเมื่อกันบ่ตลาดแดงอ่ะ
เมือ กายตลาดแลง
เพราะว่าต้องเมื่อเนาะเพราะว่าซื้อเครื่องเดี๋ยวสีเครื่องเบิดก่อนนะแต่เงินเบิดก่อนได้เครื่องเบิดก่อนนะ
เจ้า
<laughs> ยังเงินได้เบิดก่อนดิ โดยเอ้ยก็ลาไว้ซำนี้เนาะเอ้ยสิแจกอันไลน์ให้ทางหนุ่มๆฮับเพิ่นในเด้อเนาะ
เจ้า
โดย
โดยสบายดีเนาะล่ะ
สบายดี
โดยสวัสนาก็ได้มาอัปเดตทางสาวอันแต่อีกเท่านึงหลังจากที่ถ่ายทำขึ้นไปไปรอบแรกแล้วรอบสองนี่ก็คือว่ามาอัปเดตเนาะว่าจังใดเด้เรื่องของหัวใจสถานะตอนนี้ก็ยังโสดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็ยังว่างเปิดไฟเขียวไว้รอรับหนุ่มๆคือเก่าเด้อเนาะยังบ่ได้มีคนมายึดครองใจขึ้นได้เลยกับหนุ่มๆทางใดเด้สิมาครองใจขึ้นเนาะคือว่าหนุ่มๆขอไปกันละ เอฟ ซี สวัสดิ์ขอไปก็ได้พ่อแม่พี่น้องแต่แต่บากับผิดพลาดกับสาวาสนาเองเพราะว่าถ่ายถ่ายลายเมื่อมันเดือมเนาะหรือว่าจังใดมันก็เลยสแกนบ่ได้หนุ่มๆก็เลยเข้าหาบ่ถึงเนาะบัดนี้สาวาสนาสาวาสนาสิเอาเมื่อใหม่บัดนี้ให้ทางหนุ่มๆใหม่ ได้ทักทายเขามาแต่เพิ่นแต่เล่นแต่ลายเด้อเนาะเพิ่นบ่ได้เล่นเพชรเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะทางสาวแต่ก็ได้เนาะเพิ่นสาวโสดรุ่นใหญ่ยังบ่เคยแต่งงานจักเทื่อก็คือสิถึกอกถึกใจทางหนุ่มๆหลายคนอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าจังใดก็สามารถกสิขอตัวล่ำลากลับบ้านสะก่อนเนาะถ้าบ่ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไว้บางนี้เด้อเนาะมานี่เนาะสิได้จบคลิปไว้ซ้ำนี่ ก็สิได้ กล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง